สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะ ขนมจีน ซื้อมาแต่ตลาด ยี่สิบบาทค่ะ ใส่บักถั่วอันนี้ของเฮาเอง อืม ใส่เข้าไปเลย <laughs> ค่อยแซบเนาะ ใส่ได้หลายค่อยแซบ ใส่ผักค่ะ น้ำก็ซื้อมาสองถุงค่ะ ถุงละสิบบาท สามสิบบาท น้ำปลาสิบบาท น้ำกะทิสิบบาท ข้าวปุ้นก็บ่ได้ต้มเองมื้อนี้ ข้าวปุ้นเขา <laughs> สิบบาท แซ่บอยู่ แต่ถ้าเป็นขนมจีนของเรามันจะเป็นเหมือนบีบสดๆเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเส้นสด เส้นสดตากแห้ง ไม่ใช่ขนมจีนหมักแป้งอะไรทั้ง แป้งหมักนะคะ มีสีเดียวก็คือสีขาวค่ะ ส่วนสีอื่นไม่ใช้ค่ะ ใช้แต่สีขาว หมกถั่วอ่อนๆ เสื้อคอกระเช้ามีขายนะคะ ทักได้เลย ตั้งแต่อก สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง และ สี่สิบสี่ ค่ะ อืม แซบ <coughs> แซบจนบ่เว้าอะ แต่ว่ามันเอามือสาวบ่ได้ เส้นมันบ่ค่อยเหนียว ผักก็ใส่ ผักบุ้ง ผักกระแยง ผักกระแยงนาค่ะ หัวปีค่ะ บักถั่ว ผักบุ้งซื้อมาห้าบาท ผักบุ้งยามนี้งามงามอยู่ทุ่งนา ผักบุ้งนา คัก นี่นะแกะหอยแครงจนเล็บเล็บไปหมดนะ เจ็บแม่บัด ที่หายเลย หอยแครง เวลาซื้อมา บางทีแกะง่ายง่ายค่ะ บางทีว่าสั่น มันหัวเล็บสิหลุดพู้นน่ะ จนมือจนอันบวมพองแหม หรือว่ามันเป็นเกี่ยวกับตัวใหญ่ตัวเล็กก็ไม่รู้เนาะ อืม <coughs> เห็นบ่เส้นมันบ่เหนียวเส้นมันขาด เส้นบ่เหนียว อันนี้บ่แม่นของเฮาเด้นี่ซื้อมาค่ะเป็นแป้งสด ไม่ใช่ขนมจีนแห้ง เป็นแบบว่าที่ไม่ซื้อมาก็คือ จะเอามารีบกินนี่ล่ะ มาแข่งกับเวลา เพราะว่าวันนี้จะมีหลายอย่างทำ <laughs> หัวปีกับขนมจีนนี่เข้ากันดีดีเด้อค่ะ ซื้อมาสิบบาท ต้องกินกับกุ้งเต้น ก็เลยเหลือครึ่งหัว ไปซื้ออันนั้นให้ให้นักเรียน <coughs> ซื้อมาใช้นี่แหละ กบเราดินสอนะ แบบไฟฟ้า แบบใช้ถ่าน หมายถึงว่า เสียบดินสอไปมันจะหมุนติ้ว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 เอง แต่ไม่นึกว่าที่แรกอ่ะ เป็นแบบเสียบอัน สาย ยู เอส บี อะนะ เสียบชาร์จบ่แม่น <coughs> เป็นแบบใช้ถ่านว่าซั่น วันนี้ก็เลยสิไปเปิด ใส่ให้เด็กน้อยก็นึกว่ามันใส่ถ่านก้อนเดียวสี่ก้อนปะโทปะโทปะโทว่ะ ก็เลยยังบ่ได้ใส่ ทุกวันนี้ยัน การใช้ถ่าน นึกว่ามันสิเบิดไปแล้วเนาะ คือจั่งรีโมตน่ะ น่าสิชาร์จแบตเอาโลดจบ ความคิดดอกหวา ความคิด อืม สะดวกกว่ากันไง กี่โมงไง สิพอก่อน ข้าวปุ้นบ่นัวบ่เหนียว แซ่บอยู่ แซ่บไปคนละแบบ ก็อร่อยเลยดี สิไปเอาบักถั่วมาใส่อีกดอก กินกับบักถั่ว ช่องเลิศ บักถั่วกับอันนี้ดีเขาปลูกเองค่ะ ไทยบ้านเขาปลูกมัดละสิบบาท ไม่บ่งามหรอก แต่แซ่บ พอกัน <coughs> ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ